พี่น้องเดี๋ยวสิพายายกรไปเบิ่งเพิ่นได้เฮ็ดอีหยังมาเต็มผ้าถาด
ยายสอนสิพา ไปเบิ่งยายก่อนเก็บเห็ดเนี่ย
ไปเก็บเห็ดหยังมาเต็มผ้าถาด
เห็ดขาฐานขาว
โอ้คือเอาตะตาไปใส่ปาดพี่น้องพุ่น
บ่แล้วไปใส่ไปเบิ่งซื่อๆผัดไปเห็น
เอา ก็นั่งรถกันมาแล้วบอกว่าดันเพิ่งอยู่เพิ่งอยู่
เอาใส่เอาถุงยางไปพี่น้อง
โอ้ยมึงเต็มตะกร้าพี่น้องเอ้ยพุ่น
ตาเพ่งไปหลักไปแกงแกงหัวตกใจเบิด
อืมได้สอนกันนั่งอยู่นั่นเห็นมันไปนั่น
ไปบ่หัวตาเพ่งไปดอกกำลังจะคิดเพลินๆอยู่ โว้ยขับไปมืออื่นพี่น้องเท่าเบิด
เท่าทีมเบิดเท่าซ้ำยายสอนยายก้อนเอ๊ะ
อืม
จักห้องเอาหยังดอกเว้ยหัวกระเด็น นี่กินสำนีขอโทษจิ้นดอกพี่น้องเอ้ย อืม
พูนวูนไปแกล้งพูนก็เต็ม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวใดนี่
ตอนนี้ก็มองเดียวกันนั่นแหละแต่เก็บเต็มถุงยากเอาไปเทใส่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยากเอาไปเทใส่ บ่ได้เอาไผ่ออกโอ้บนี้มันก็ไผ่บ่สิออกมานี่นี่น้องก็ไผ่นี่
บอกแล้วว่าต้องเฮ็ดออกเนาะพี่น้อง
โอ้ย งามหลายอีหลียังวะ
ว่าหาเฮ็ดละโงกจะได้แต่เฮ็ดขาว <laughs>
อืม
โอ้ยคักอีหลีพี่น้องจ๋า
ในเฮ็ดนี่ก็มีราคากันแล้ว ยายสอน
แกงแสบได้นี่พี่น้อง นี่เว้ย นี่ยายสอนมักมานั่งกรุบกรุบกรุบมากินอ่ะ
โอ้นั่นจะแกล้งอีกคุณอยู่
ยายก้อนเอาอันนั้นเด้อเอาแป้งมาใส่อันนั้นแล้วก็เคลียร์เคลียร์บ่ต้องแกงขายดอก
เออสิต้มน้ำเกลือ
เอาใส่ถุงขาย เอา
เออทุงใส่น้ำเกลือ
ไม่ไปขายดอกดิบๆนี่
ดอกดิบๆแล้วก็
ป้ามาเจ้าเหรอพี่
ลวกเหมือนเห็ดขมไหมเหรอ อ๋อขูดออกเออแค่นี้หูเรา มันได้เก็บผักติ๋วมาอยู่
นี่ว่างออก
ตัวใดมันอันนี้ก็จะเฮาจะเอา
อืม
นั่นคืออันมันมุนบ่ได้หยังนี่ท้องเหยียบบ่ได้เท่าเลย
กระตากับมี่พี่น้องแต่บ่ยอมมากระตาไป
บ่ได้ก็ตาตาไปบ่ไปเบิ่งซื่อๆไปเบิ่งที่แรกก็เห็นบ่ดอกเอาเบิ่งไว้มาอุ้ย หลายหลายหลายตาเพ่งก็บ่ไปนำพูนตาเพ่งก็ถาดไปใส่เราทั้งพูน
ทั้งเก็บบนทางเฮาขี่รถมาผ่านมามันบอก
อืมนี่มองเดียวนี่ทีนี่
ก็บอกว่าเป็นพึ่งอยู่ก้อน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 นั่นแหละ
อยู่ข้างนอกก็มีแต่ว่านี่ตาไล่ข้างนอกอาจจะมีอยู่แต่ว่าบ่เห็นหุง
อืมจะว่าบ่เห็นหงจากไหนเนอกบัดนี้
เลย เอามาเหลือมตา
มันฮ้อนมันบ่ายสามแล้วนี่บ่ายสองแล้วล่ะมันท่านนอนอยู่นี่
ปอ
อืม
ไปหาคนหน่อยๆอีกอยู่
ไม่เบิ่งตะเพ่งก่อน
เอาแป้งมาขูดซื่อๆบ่ ตะเพ่งก็ได้พูดตะกร้า
เบิ่งพี่น้อง สองรถ เต็มตะกร้า
น่าจะเพ่งเก็บอันนั้นเรามาแล้วอันนี้อยู่ที่นะ
ไปเก็บเห็ดไม่ยอมตะกร้าไปมันก็ได้อย่างนั้นแหละโอ้ยเนาะ เอ
เอ
อ
อ
มึง นี่ก็พระถาดหนึ่ง
อีแม่อีแม่อยู่จ้าใส่แม่เอาหยังให้มึงกินแม่แม่แม่อยู่ อีแม่อีแม่มาไม่ยินบ่
นี่บอกของตาเพชรเก็บผู้เดียวบ่นี่
เออ
มันก็หลายอย่างว่าก็บอกว่าขับแม่งโมไปมือนี้นะมืออื่นเถ่าถิ่มเลย
ยายสอนเฮ็ดนี่ข่อยก็บ่ทันได้เก็บกินน้ำเงือออกหน่อใหม่ก็มีอ่าลูกเคยเอามาให้นี่
อันนี้ของผู้ใดซื้อมานี่นี่
ของยายกรค่ะ
จักบาท
ร้อยยี่สิบค่ะอันนี้หน่อไม้ลูกเขยเขาสับมาให้
นี่ มาพูดถึงอันนี้นะนี่นี่ร้อยยี่สิบทำไมไม่ซื้อมาฝากยายสอนด้วย
ร้อยยี่สิบค่ะ จ้าแล้วไปทีหลังจะซื้อให้มันมีอีกเกล็ดน้ำแข็งได้เป็นร้อยสี่สิบนะคะ
เมืองพี่น้องนี่นอใหม่นออะไรก็มี
พี่จะเอาแบบเกล็ดน้ำแข็งได้ไหม
เอาอันนี้มาหน่อยอันนี้มาหน่อยนั่นเอาเห็ดมาบ้างโอ้ยเป็นลำบากไปสวนสวนสวนหยางสัมพี่น้อง
จ้า
แม่นบ่ก่อน
จ้าสวนสนปลาสน
ปลาสวนสัมนี่เจ็บอยู่บ่ดีแหละยายหลายเอ้ยยายหลายเบิ่ง
เงื่อนเฮานี่ล่ะ เงื่อนเฮานี่ล่ะ
คิดหอดยายหลายเด้
บอต้องเอาแป้งมาขูดขูดมันนี่ออก เอาแต่ดอกที่ว่าบ่ผัวเสียไปไปอยู่นี่เถอะผัวผัวก็สิเอา
อืม อืม นี่พี่น้องอยู่บ้านก็มีเห็ดเหมือนกันนะคะ
โอ้ยขับเมนูว่านยายสอนเนาะคือสิงามกว่านี้เนาะ
นี่เห็นไหม เอาอีกแล้วลายอะไรมาอีกเนาะปึ๊บปึ๊บปัดปัดเนาะ
หน่อใหม่ก็มี
อืมมาใหม่ก็มี
อืม อืม
อุ้ยผักติ๋วผู้งามแท้
ปกติยายสอนก็สิมาเก็บโอ้ยยายก้อนสิมาเก็บขายแล้ว
มึงพี่น้องมึงผักติ๋ว
งามครับ
อู้ย เอาไปป้องไว้ตั้งหากเนี่ยไปยังอะไรไอ้ไอ้ถังน้ำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปออกไปยังไง
นี่เอามาว่างไว้ส่วนตัวของเขาน่ะ
โอ้ เอาอย่างในหมอหามานั่งโฮมบนก็เหยียบโอ้ ไว้นี้ก็ได้อ่ะ
โอ้ยอย่าสอนนางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มันได้หลายแห้งมึง เนาะ ไปตาออนซ่อนมาพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดปวก
เหนื่อย
คลิปเห็ดปวกเห็ดปวกไก่หน่อยก็ลงไปแล้วพี่น้องก็เบิ่งให้น้ำในเด้อ
บ่แล้วทีเดียวว่าบ่ทันได้ ล้างค่ะจะไปสอนงาน
เอาตะเพ่งมาได้สิผ่าเก็บมาแล้ว
อืมโน่นตะเป้งก็ได้ประถาดหนึ่ง
นี่อีหยังนี่
หลาย อันนี้บักบวบเอาไปพัดหมูว่านนี่ พัดผักขม
มึงติหลับพี่น้องจ๋าอย่าก้อนน้ำแป้งมาปัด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 แล้วก็เก็บเก็บเก็บอันนี้ใส่อันนี้ถุงเด้อ
จ้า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 
มาต้องมานั่งแกล้งดอก งามกระดอกกระเดะ พี่น้องจ๋า เก็บแล้วแล้วตะเพ่งเอามาแล้ว
เอา นี่เห็ดมาเด้อมาเอา พี่น้อง
อืมมันลำบากนางรถไปสัมเนาะ ไปญี่ปุ่นดิเสียค่ารถค่าเรือ
ได้เยอะ
อยู่นี่บ่ได้เสียค่ารถนี่พี่น้องนี่เฮ็ดอันนี้นี่นี่ เอาละเด้อบัดนี้ยายสอนลงเหรอ <laughs> พี่น้องจ๋าเฮ็ดหยังนี่บอกยายสอนแน่ ยายสอนลืม
เฮ็ดกี่เท่ากับแม่นตาเพ่งไอ้เฮ็ดโค้กูสิ
เฮ็ดกี่เท่าเฮ็ดกี่เท่าอุ ยดิแกล้งแสบได้พี่น้องประเทศละงู
อุ้ยหัว
ตาเพ่งบ่ฮู้ว่าเฮ็ดกิน
ว่าเฮ็ดกินเยอะกินของข่อยได้เท่าเอาพอใหญ่ข่อยก็ทัดไปทั้งหุ่น เมื่อย
เออมื้อนี้มีแต่เห็ดกับเห็ด อื้อพูด นอนทายกับป้านัน
เอากินบักสับปะรด
นี่
อ่ะจับพลถึงเจ้าสวง
โอ้ย กินหอดบักนัด ใส่เกลือใส่มาแล้วบ่
ใส่แล้ว
ไปเท่านี้เอ้า
พี่น้องเอ้ยหอนๆนะกินบักนัดก่อนเด้อ
หน้ากากคอยได้เท่านี้เอา จะไปซัก
อืม
ชมเลยเฮ็ดอย่างไรเยอะ
อู้ได้เฮ็ดหลายมื้อนี้พี่น้อง
ใส่เกลือแล้วบ่นี่พ่อใหญ่ข่อยคือบ่เอาตาออก
ใส่แล้ว คอยเอาตาออกกันมันเน่ามันเน่าตามันเน่า
นี่เห็ดเห็ดเห็ดขี้เถ้านี่นี่เก็บมาแกงยังมา
อืม เนาตามบ่
เฮ้ย พี่น้องมึง
ยายสอนมันแม่นบ่เนี่ย
เป็นหยัง
แล้วเพ่งปลาถือบ่เราเนาในตาพุ่นน่ะ
มันเน่าในตามันตัวคอยแกะออก
พอหมดมันเจาะเนาะ
เออ
อืมนี่ตัวนี้ที่แก้มันบ่
แก้นมันตีนั่น แก้นมันตีมันบ่เป็นหยัง
มาเมื่อยๆก็มากินหมักนัดมาเด้อหมักนัดก็คือสับปะรดล่ะพี่น้อง อืม
ว้า
อืมน้องสม
แต่ผู้เก่า เสียบหลาย
อืมอืม
เอา นี่แม่งนี่ข่อยประทันอันนี้โทรศัพท์ข่อยแม่งนี่ข่อยท่านออกได้เก็บปัญหาอยู่ใส่นี่บ่เห็น
นั่นเอาตังในโตนั่นเพ่ง นี่ตังในโตนี่นั่น แอมแอม เอาไว้
เขา
แอมแอมแอมมียังล่ะพี่น้องกินบักนัดมาติดคอนี่
อันนี้บ่
เนี่ย
ข่อยบ่ทันเอาดำๆมันออกเลยตัวนี้ ยายสอนนำมาใส่ไหวเขาออกตกใส่อีกเนาะโอ้ยห่างเอ้ยเพราะว่าเขาจะปิดกะ
หลานมาตามล่ะพี่น้องเบิ่งได้เฮ็ด หลายคัก
มาลูกมา
สองฝาถาด หน่อไม้พร้อมอืม
ปีเตอร์
ฮะ น้องหิวข้าวคนบอกน้องหิวข้าว
ไปเก็บเห็ดมา
ย่าไปเก็บเห็ดมาจ้าดูได้นี่เยอะเลยเห็นไหมนี่ นี่
มาหาย่าวะ
ตอน
โอ้
อันนี้หรือเปล่า หลายคน
อันนี้ยืนอยู่นะ
เอาเดินมา
<laughs>
มาหาย่ามามาเร็ว
มันหิวข้าวเดี๋ยวย่าจะไปป้อนเขาอยู่
งานกับหิวเขาคือกันไปกินเขาง่าย
แค่นี้ได้จ้าเด้อฮักสุขูสุคนสมองสบอนเด้อจ้าเดี๋ยวให้ยาก้อนมันปัดทำความสะอาดก่อนเด้อจ้าใส่ถุงไปขายเด้อจ้าเด้อ หรือว่าเพิ่นสิแกล้งขายกับบ่ฮู้ดอก
เออปัดทำความสะอาด
อันนี้ละจ้าบ๊ายบาย
บายจ้ะพูดมาละ